สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเที่ยวต่อนะคะ พอมาถึงที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์แล้วเราก็นี่เลยค่ะ ซื้อตั๋วรถทัวร์นะคะ ซื้อตั๋วรถทัวร์เพื่อที่จะไปเที่ยวมะละกาค่ะทุกคน ที่นั่งในรถก็ใหญ่โตนะคะ สะดวกสบายนั่งได้แบบสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เดินทางมาถึงสถานีขนส่งเมืองมะละกาแล้วนะคะ มาถึงก็เย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ พอเย็นแล้วเราก็ไปเที่ยวที่นี่เลยค่ะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่แลนด์มาร์คของเมืองมะละกา ตรงนี้ก็คือจุดที่เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คยอดฮิตเลยนะคะในมะละกา ซึ่งเป็นบรรยากาศในริมแม่น้ำมะละกา มานั่งชิลๆนะคะ ดื่มด่ำบรรยากาศนะคะในแม่น้ำแห่งนี้นะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะหลงใหลในบรรยากาศที่สวยงามนะคะ แม่น้ำแห่งนี้จะไหลผ่านใจกลางเมือง ก่อนที่จะลงสู่ช่องแคบมะละกานั่นเองค่ะทุกคน นับว่าเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนในบริเวณแห่งนี้มาเป็นเวลาช้านานแล้วนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยงามกันนะคะ ก็จะมีบาร์มีบริเวณนะคะ ให้เรานั่ง แล้วก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ มีบาร์เล็กๆหลายหลายหลายที่เลยนะคะบาร์นั่งชิลๆนะคะ ริมแม่น้ำมะละกาที่ทอดยาวในใจกลางเมืองมะละกานั่นเองนะคะ แสงไฟตอนเย็นนะคะ ตัดกับแม่น้ำนะคะ สวยงามแล้วก็จะมีเรือล่องเรือกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะนั่งเรือล่องกันชมบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำอันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ จุดชมวิวนะคะเรือค่ะทุกคน ใครอยากนั่งก็นี่เลยค่ะเขาก็จะมีจุดซื้อตั๋วให้นะคะ แต่เลมอนไม่ได้นั่งนะคะ ไม่รู้ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่นะคะทุกคน <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็เข้าไปหาข้อมูลดูได้นะคะใน Google นะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ ไม่ใช่ ก็ขอขอบคุณไม่ใช่ฝากนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ Hard Rock Cafe มะละกาค่ะ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือ สะพานนะคะที่เรามองไป นี่ก็คือ จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะในบรรยากาศตอนเย็น ตอนแรกก็ว่าจะไปนั่งเรือค่ะทุกคน แต่เวลา เราก็ไปที่จุดอื่นๆอีกเลยไม่ได้นั่งนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมานะคะ ก็เนี่ยเลยค่ะนั่งเรือชมวิว ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กนะคะ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มะละกานะคะ ต่อมาก็จะพามาเดินที่นี่เลยค่ะ จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่ง ก็คือนี่เลยค่ะ ถนนยองเกอร์ นะคะ ถนนยองเกอร์ Street Night Market นั่นเองค่ะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดยาม เย็นนะคะ ซึ่งก็จะมี ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีผู้คนมาเดินเยอะมากเลยค่ะ มีของให้เรา ซื้อเยอะแยะ เลือกซื้อเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมีรถ สวยๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวนั่งเล่นนะคะ นั่งชมวิว นั่งเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะรถ <laughs> ก็เดินเข้าไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งใครที่อยากจะเดินเที่ยวในเมืองมะละกายามค่ำคืนก็ต้องนี่เลยค่ะ ถนนยองเกอร์นะคะ ถนนยองเกอร์ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่แนะนำของมะละกาที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะมาช้อปปิ้งนะคะ มาซื้อของ ตามริมถนนเล็กๆแห่งนี้นะคะ ถนนเส้นเล็กๆแห่งนี้มีของให้เราซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกซื้อได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ แล้วก็ ยังถนนเส้นนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความสวยงามของอาคารบ้านเรือน ที่สามารถที่เราจะเดินถ่ายรูปนะคะ ได้ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้างนะคะ แห่งหนึ่งนะคะ มีของซื้อของฝากเยอะแยะเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะ อบแห้งต่างๆนะคะ เนี่ยเยอะแยะเลยค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อเป็นของฝากกลับบ้านนะคะ เลมอนก็อยากซื้อเยอะๆเลยค่ะ แต่ก็ต้อง คำนวณเงินในกระเป๋าก่อนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ เส้นเหมือนเส้นก๋วยจั๊บนะคะ แต่ก็จะเป็นสไตล์ทางนี้นะคะ ของซื้อเยอะแยะเลยค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาเดินต่อค่ะในถนนยองเกอร์นะคะ ถนนยองเกอร์ ซึ่งเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดินเล่นแล้วก็สามารถดูสินค้าพื้นเมืองของที่นี่ได้อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะทุกคน ของกินก็เยอะมากเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน แล้วก็คนเยอะมากจริงๆนะคะ คนเยอะมาก อันนี้ก็บรรยากาศโดยคร่าวๆนะคะ เลมอนก็เหนื่อยแล้วนะคะ บางทีก็ถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายคลิปบ้างนะคะ <laughs> ก็จะได้ภาพมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนั่งชิลๆนะคะ เป็นบาร์ในตลาดแห่งนี้นะคะ ซึ่งตลาดแห่งนี้เลมอนก็พูดไปแล้วนะคะ ก็จะมีช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ที่มีคึกคักขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นวันปกติก็จะไม่ได้คึกคักขนาดนี้นะคะทุกคน เน้นๆหลักๆ ถ้าเพื่อนจะมาเที่ยว ถ้าอยากมาเดินตลาดที่นี่ก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เดินไปสักพักฝนตกค่ะทุกคน เลมอนก็ออกมาแล้วค่ะ ออกมาจากตลาดก็มาชมภาพบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ สวยงามค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเลมอนค่อยจะบรรยายนะคะว่ามันคืออะไร เพราะตอนนี้หิวมากนะคะทุกคน หิวมาก เดินทางมาเหนื่อยมาก ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ก็เลยแวะกินอาหารที่ร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารนี้นะคะ เป็นสไตล์ทางนี้นะคะ สไตล์ทางมะละกานะคะ เลมอนก็ไม่รู้จะสั่งอะไร ก็ดูในรูปภาพก็เลยบอกว่าเอาอันนี้เลยค่ะ เป็นเมนูปลานะคะ ข้าว แล้วก็มีน้ำพริก มีผักคลุกนะคะ มีผักขลุกขลิกนะคะ <laughs> เมนูปลา มีไข่ปลาด้วยค่ะทุกคน สีสันน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ เครื่องพริกแกงของเขาหอมหอม อันนี้เป็นไข่ปลาค่ะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวด้วยนะคะ น้ำซุปก็เข้มข้นนะคะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ อร่อยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะหิวมากก็อิ่มแล้วค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้วก็มาเดินต่อนะคะ ให้ข้าวของเราย่อยนะคะ ให้อิ่มแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะกลับไปพักผ่อนในเย็นนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองมะละกาค่ะทุกคน